สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รัก อรุณสวัสดิ์นะคะ เช้าวันพุธเนาะ วันนี้พี่น้องคงเห็นเงา อ่าเพราะว่าตอนนี้เวลาประมาณเอ่อหกโมงตรงเนาะ อาจารย์ก็ได้มาออกคลิป เพราะว่าไม่มีเวลาเลยพี่น้องเพิ่งจะกลับมาเนาะ เอ่อ ก็มีภาระ ไปต่างจังหวัดนะคะ ก็ มาแสดงความยินดีกับพี่น้องเอ่อที่ที่ได้ โต๊ดเนาะได้โต๊ดสามตัวได้ สองตัวได้วิ่งได้อะไร ก็ดีใจด้วยแล้วก็เสียใจกับพี่น้องท่านใดที่ ไม่ได้ตามแล้วก็ ไปเชื่อเลขเด่นเลขดังอะไร อย่างที่ เขาตามกันแล้วก็อาจารย์ได้ข่าวหลายท่านบอกว่าไปตามเลขเด่น เสีย เละเทะไปหมดว่างั้นเพราะว่าเลขเด่นเขาเนี่ย จะเป็นเลขพวก สูงสูงทั้งหลายหรือเลขอะไรต่ออะไร อาจารย์ก็ไม่ทราบได้เห็นเขาบอกว่า ได้ สี่สิบหมดทุกอย่าง เจ้ามือเขาก็สุดๆนะเนาะ อันทุกอย่างเหมือนกันเลขดังแต่ก็ยังซื้อกันเนาะซื้อหากัน ก็ ส่วนที่ได้ก็ดีใจด้วยเนาะที่ท่านไม่ได้ เชื่อตามนั้น แล้วก็ดีใจกับพี่น้องนะจากหลักร้อยเนาะทั้งหลักร้อยหลักหน่วยพี่น้องต้องเข้าใจนะเลขตอนนี้มันผันผวนมาก ถ้าท่านใด กลัวนะ ก็ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็ควรจะอยู่นิ่งๆก่อนนะตอนนี้ เลขแล้วตอนนี้ภาวะน้ำท่วมเนาะ เเขาก็ หาเงินช่วยน้ำท่วมกันอยู่ก็ อันนี้ก็เข้าใจได้เนาะเราไม่ต้องพูดอะไร เลขออกตอนนี้มันก็จะเป็นเลข ที่พูดไม่ได้เนาะตามนี้แหละ เบิ้ลหามตองตลอดเนาะ แถมข้างบนหามข้างล่างหาบเบิ้ลกันอีกเออก็ไม่จะว่าไง อ่าแล้วก็ ห้าสองไม่มีนะธรรมดาเด่นมันจะต้องเป็นห้าหนึ่งหนึ่งห้านะ ออกสองสองเนาะแล้วแล้วอาจารย์ก็ ทำมาให้แล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวทำเลขพวกนี้ให้ดูก่อน ก็ดีใจกับพี่น้องที่ สูตรที่อาจารย์เลือกเนาะอันนี้สูตรนี้ออกทั้งห้าทั้งสองเลย มันเป็นเงาหน่อยนะพี่น้องนะอย่าว่ากันนะเพราะมันเป็นกลางคืนแสงแสงยังไม่เข้ามันมีแต่ไฟมันจะต้องเป็นเงาสะท้อนเนาะเนี่ย เห็นไหมคะ เลขที่อาจารย์รักมากที่สุดในงวดเนี้ย ก็คือห้า ให้พี่น้องวิ่งห้าเนี่ย ถ้าพี่น้องเล่นล็อกห้าพี่น้องก็จะได้สองตัวด้วยเนาะก็ดีใจกับพี่น้องด้วยนะคะดีใจด้วยนะดีใจจริงๆที่ได้เงินเที่ยวปีใหม่กันส่งท้ายปีกันเนาะ เออ แม้ว่าอาจารย์จะเขียนว่าเพราะว่ามันเป็นตรงเนี้ยมันเป็นสองห้าห้าสองเนาะอาจารย์ก็เลยเขียนไปอ่ะเนี่ยวิ่งเห็นไหมคะวิ่งเข้าเนาะเข้าวิ่งก็ดีใจด้วยเดี๋ยวรอบนี้ อาจารย์ก็จะไม่ทำให้พี่น้องได้ไขว้เขวอะไร ล็อกห้าก็เข้าสองห้าก็ดีใจกับพี่น้องนะคะที่ได้กันนะถ้าเชื่ออาจารย์หรือเชื่อตรงนี้ติดตามตรงนี้พี่น้องได้เงินแน่ๆ <coughs> สูตรก็ยังเข้านะ เลขเป็นแบบนี้สูตรก็ยังเข้าอยู่เนาะล็อกล่าง แล้วก็ชุดสี่แถวนะชุดสี่แถว ชุดสี่แถวนี่ก็เข้าหมดนะเข้าห้าเข้าห้านะข้างล่างเนี่ยเข้าสองเนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้นะยังไม่มีเวลา วันนี้ก็มาทำเลขชุดคัดเล่นกับหลักร้อยให้พี่น้องก่อนเผื่อว่าพี่น้องจะหาซื้อเลขลอตเตอรี่ อ่ะเข้ามาแล้วพี่น้องแคปนะสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ แคปได้เลยถ้าติดตามก็เข้าใจอยู่เนาะบางท่านก็เพิ่งเห็น <coughs> อาจารย์ทำมาแล้วเนี่ย ปีที่สิบสองอีกเดือนหน้านี่ก็เป็นปีที่สิบสองแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าไม่แน่ไม่ชัวร์อยู่ไม่ได้ใครอยากจะเข้ามาเป็นลูกศิษย์ วี ไอ พี ก้นกุฏิก็เข้ามาเนาะ อยากจะส่งท้ายกัน ก็เข้ามา วี ไอ พี ก็ต้องติดต่อมาก่อนนะต้องโทรมาก่อนดวงสมพงษ์กันก็จะได้เจอกันเนาะ ถ้าโทรมาแล้วได้คุยกับอาจารย์ถือว่าท่านดวงสมพงษ์กันก็เข้ามาเนี่ยเบอร์นี้หรืออยากได้อะไรก็แล้วแต่ติดต่อตรงนี้เพราะว่า กาแฟกาแฟลดความอ้วนนะหรือว่าจะเป็นอ่า อ่า <coughs> พวก วิตามินเนาะ เอ๊ะธรรมดาอาจารย์ทำอยู่มันก็เข้า เห็นหมดนะ อยู่ดีหายไปซะงั้น กล้องมัน กล้องมันเลื่อนลงมา ไม่มีโชควาสนาที่จะได้เอ่อ เปลี่ยนโทรศัพท์กับเขาสักทีพี่น้อง เมื่อไหร่จะมีนางฟ้า เทวดาขี่ม้าขาวมา ทำบุญซื้อของกับอาจารย์เยอะๆจะได้ เนาะจะได้เปลี่ยนโทรศัพท์ให้พี่น้องได้เห็นกันดีๆชัดๆอ่า วี ไอ พี นะ เข้ามาต้องโทรมาก่อนเนาะต้องโทรมาก่อนเท่านั้นเนาะโทรมาถ้าได้เจออาจารย์ก็ถือว่าดวงสมพงษ์พี่น้องจะจะได้รวยกัน เนาะหรือว่ายังไม่กล้าก็เล่นตรงข้างนอกก่อนเพราะว่าเลขมันตอนนี้มันก็ผันผวนอยู่นะถ้าท่านใดงวดไหนที่มันผิดก็ขออภัยนะ อืม ก็ไม่เข้าล่างก็เข้าบนก็ยังดียังให้พี่น้องได้ อ่า ได้ใช้เงินกันเนาะ <coughs> อ่ะ แคปหรือยังล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะตามนั้นเบอร์โอนก็เบอร์นี้นะศูนย์หกสองสี่ห้าหนึ่งสามสองสี่สอง อาจารย์ดูแลผู้ป่วยอยู่สี่ราย ก็ตอนนี้ ช่วงหนาวจัดเนาะอาจารย์ก็อยากจะเล่าให้ฟัง ช่วงหนาวจัด ไปเหมือนใบไม้ร่วงเหมือนกันโรงพยาบาลเยอะมาก แล้วก็ คนที่อาจารย์ดูแลก็ หมดความทุกข์ทรมานไปแล้วหนึ่ง ติดเตียงมาหลายปีพี่น้องอาจารย์ก็ดูแลมาก็ได้ของพวกเนี้ย ช่วยแพมเพิร์สบ้างค่ายาปฏิชีวนะ มีแผลกดทับด้วยพี่น้องไม่รู้จะทำไงเหมือนกันเนาะ เอ่อถ้าติดเตียงเนี่ยเขาหมอเขา เขาก็ดูแลทุกสองชั่วโมง เพื่อพลิกกลับร่างกายเนาะมันก็อยู่ไม่ได้หรอกพี่น้องเลือดลมมันเพราะว่าเป็นโรคภัยอะเลือดลมมันเดินไม่สะดวกอยู่แล้ว แผลกดทับก็ทำยังไงก็ทุกสองชั่วโมงเพราะคนป่วยนอนคว่ำหน้า <coughs> คว่ำหน้าไม่ได้ หงายตะแคงไปซ้ายขวาเท่านั้นเอง พอหงายไปปุ๊บก็กดทับตะแคงไปด้านนี้ก็แผลเพิ่งเจาะแผลเห็นแล้ว สลดท่านไปแล้วก็สบายแล้ว แต่ว่า <laughs> แต่ว่า พี่น้องไง ไม่รู้จะเล่ายังไง คนที่ดูแลจากไปก่อน ก็กลายเป็นว่าติดจากไปตั้งแต่ได้ปีกว่าแล้ว เขาไม่รู้หรอกคนป่วยอ่ะ เขาไม่รู้หรอกว่า คนที่ดูแลเขาลูกเขาดูแลเขา เขาได้ไปก่อนเสียชีวิตไปก่อน ก็เหลืออาจารย์ที่ได้ดูแลเขาอยู่ ก็นับปัจจุบันนี้ ก็ได้เสียมาประมาณ <coughs> วันนี้วันที่วัน อ่าวันนี้วันที่สาม วันที่สามแล้วอาจารย์เอาเอาฝากที่โรงพยาบาลก็คือใส่ตู้แช่เนาะ ที่ห้องดับจิตห้องเย็น <coughs> แล้วก็ เพื่ออาจารย์หาสมทบทุนได้เงินได้ก็ จะเอากลับไปบ้านเกิดของเขาแล้วก็ไปที่วัด แล้วก็ไปทำตามเอ่อ ตามแค่เอ่อกำลังทรัพย์เนาะเขาก็ไม่มีญาติแล้วตอนนี้ ก็เอาไปทำเพื่อว่า เอ่อให้หลวงพ่อท่านทำสัปเหร่อทำแล้วก็เอา ลอยอังคารตามอัตภาพเนาะ แล้วก็ อาจารย์ก็ด้วยช่วยได้แค่นี้เพราะว่ากำลังทรัพย์ของอาจารย์ก็ตอนนี้ก็รู้อยู่ว่าประชาชนไม่มีท่านใดที่ เอ่อที่จะพอมีกำลังทรัพย์อยากจะช่วยร่วมบุญอยากจะช่วยเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนาะทำบุญเนี่ยเป็นหมื่นนะ ทำศพอะ ไหนจะรถเดินทางเนาะ บรรทุกศพ ต้องใช้น้ำมัน แล้วก็เดินทางไปที่วัด หลวงพ่อก็ต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างอะเพื่อ ทำให้ให้ตามถูกต้องอะเนาะ เออก็เป็นหมื่นนะขั้นต่ำนะเป็นหมื่นอาจารย์ยังต้องหาเนี่ย หาวันนี้มั่นงวดนี้อุตส่าห์มั่นใจนะ ว่าเออพี่น้องจะต้องถูกทั้งบนทั้งล่างสามตัวเลย ดันมาเป็นเบิ้ลหามตองอีกเออแต่ก็มีผู้เข้าผู้ถูกเหมือนกันแต่ว่า มันมันก็ ถูกคนละนิดคนละหน่อยนะเกือบเอาชีวิตไม่รอดกันอย่างเงี้ย ก็น่าเห็นใจนะพี่น้องเนาะ อ่ะ ช่างมันเถอะ ก็ <coughs> อยู่ในห้องนั้นสงบไปก่อนเดี๋ยวค่อย เอ่อไปทำให้แล้วกันอาจารย์ก็จะพยายามเนาะ ถ้าท่านใดที่ อยากจะร่วมบุญก็ช่วยซื้อของอาจารย์นะ ไม่ว่าจะเป็น กาแฟลดความอ้วน จะเป็นพวกของที่อาจารย์มีอยู่แล้วอาจารย์ ขายให้พี่น้องได้แล้วก็มีพี่น้องที่ อ่า อ่าเดี๋ยวอาจารย์พูดก่อนมีพี่น้องที่ <coughs> คอมเมนต์เข้ามาเกี่ยวกับ สูตรโต๊ดเนาะสูตรโต๊ดสามตัวสูตรโต๊ดสามตัวเนี่ย เล่นได้ตลอดชีพจนกว่ารัฐบาลจะเลิกแล้วครอบคลุมขอให้รู้ว่าเลขน่ะมันออกเลขอะไรเหมือนอย่างเงี้ยอาจารย์ให้เงี้ย ถ้าพี่น้องเชื่อใจอาจารย์เอาสูตรโต๊ดไป บอกได้เลยว่ารวยเพราะว่าอาจารย์ให้เลขวิ่งถูกไหมคะ ที่แล้วออกอะไรเนี่ยเลขวิ่งเนี่ยมันเข้าบางทีมันเข้าหมดเลยนะพี่น้อง เห็นไหมคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยเสียกันนะ เนี่ย เนี่ย เข้าตลอดอะ แล้วงวดนี้เข้า อ่าเข้าห้าพี่น้องก็เล่นสูตรโต๊ดล็อกห้าพี่น้องได้เงินแน่ๆมีมีอยู่แล้วเพราะทำครอบคลุม เข้าล้านเปอร์เซ็นต์ เล่นได้ตลอดที่จนกว่ารัฐบาลจะเลิกทำบุญนะอยากได้สูตรอยากซื้อสูตรมีสูตรเด่นสูตรดับมีพี่น้องถามมาเกี่ยวกับสูตรดับสูตรดับเนี่ยถ้าเรารู้ใช่ไหมถ้าเรารู้อ่ะเราก็จะลดทอนมาได้ ว่าเออเล่นให้น้อยลงประหยัดลง ก็แล้วแต่ท่านเนาะเพราะว่ามันมีสูตรเอ่อ เบิ้ลหามตองด้วยเนาะบวกเข้าไปเมื่อก่อนนี้มันจะมีสูตรโต๊ด อย่างเดียวแล้วตอนนี้บวกมีสูตรเบิ้ลหามตองให้ด้วยจะไม่มีการพลาดเลย จะออกเลขตัวเดียวก็ยังได้เงินเนาะตามนั้น <coughs> อ่ะ <coughs> หลักร้อยเนี่ยพี่น้อง งวดนี้เข้าอ่า ร้อย หน่วยเนาะ อ่ะพี่น้องแคปค่ะอาจารย์ทำให้แล้วเนาะ อันนี้ก็มีแปดมีหกมีสี่ จะเข้าตัวไหนไม่รู้แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่ให้ซื้อพวกนี้ติดเป็นหลักร้อยไว้เพราะว่าส่วนมากชอบมาสามตัวหน้าสามตัวท้ายเนาะ อาจารย์จะจดเนี่ยรอบก่อนนู้นออกมีสองสี่สองสองสามเก้าเนี่ยเห็นไหมเข้าหมด อ่ะ <coughs> อ่ะพี่น้องแคปนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อันนี้อาจารย์จัดมาให้วันนี้จัดมาแค่ตรงนี้ก่อนเนาะ ส่วนถ้าเลขพวกอ่า เลขอันนี้พรุ่งนี้นะอาจารย์ว่างจะทำส่งมาให้คอยติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วก็เข้ามาแล้วอย่าลืมนะแชร์ให้อาจารย์คนละหนึ่งแชร์นะแชร์ไปตามกลุ่มตามไลน์ตามเพื่อนเนาะอ่ะแล้วก็อยากซื้ออะไรอยากทำบุญอยากซื้ออะไร มีอยู่สองเบอร์นี้นะ อ่าไทยพาณิชย์ส่วนมากจะเป็นไทยพาณิชย์เพราะว่าเอ่อ อันนี้อาจารย์จะมีอยู่ในอ่าในโทรศัพท์เนาะในเขาเรียกในแอปในอะไรนี่แหละ มันมันจะ มันจะขึ้นรันขึ้นมาดิ้งขึ้นมาให้รู้เลยว่าเออเข้ามาแล้วเพราะว่าเข้า วี ไอ พี เนี่ย พี่น้องเข้า วี ไอ พี เนี่ยมันต้องโทรหากันก่อนนะบอกก่อนนะถ้าใครอยากเข้า วี ไอ พี ต้องโทรมาก่อนโชคดีก็จะได้คุยกันกับอาจารย์ถือว่าดวงสมพงษ์กันเนาะ ไม่ต้องไม่ต้องมาแอบดูยืนดูดูเขารวยไม่ต้อง อยากรวยก็ขนขวายด้วยตัวเองก็โทรมาเนาะอยากซื้อของโทรมาเพราะว่า วี ไอ พี เนี่ยมันต้องเชื่อมกันเพราะว่าอยู่ดีๆเข้ามาไม่ได้ต้องกดรับรับกันแล้วก็แอดไลน์กันเนาะถึงจะเข้ามาใน วี ไอ พี ได้เพราะฉะนั้นก็โทรมาก่อนเนาะมีอะไรไม่ต้องถามในคอมเมนต์นะอาจารย์ค่าสมัครเท่าไหร่บอกไม่ได้เขาไม่ให้เขียนตรงนั้น อ่ะแล้วค่าไอ้นี่เท่าไหร่นี่ไม่ต้องแค่โทรมาไม่ได้เสียกี่บาทพี่น้องเนี่ยโทรมาหรือให้เบอร์ไว้เดี๋ยวอาจารย์โทรกลับนะ อ่ะ แล้วก็อันนี้ เล่นอะไรก็แล้วแต่ชุดคัดเล่นคัดเล่นนะให้คัดเล่นนะไม่ใช่ให้เล่นหมดนี่นะคัดเอาเป็นอย่างๆชอบสองเล่นสองมันก็จะมีกระทั่งสองสอง ของวันที่สิบหก เดือนธันวาสองสองเนาะอ่ะ อ่าสิบหกหนึ่งสองหกแปด แคปค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ก็ วันหวยออกก็ไม่ได้เข้ามาเพื่อแสดงความดีใจอะไรกับพี่น้องเลยเพราะว่า อยู่ต่างจังหวัดเนาะ <coughs> ก็จะพยายามตื่นแต่เช้าวันนี้ก็ตื่นตีสี่นะพี่น้อง เพื่อจะได้ มีเวลา หกโมงเนี่ยก็ มาทำให้พี่น้อง เป็นชุดคัดเล่นเลือกแล้วก็หลักร้อยเผื่อพี่น้องได้หาซื้อ ลอตเตอรี่กันเนาะแล้วก็ ถ้ามั่นใจกดติดตามเอาไว้นะอยากเข้าเป็นสมาชิก วี ไอ พี ก็โทรเข้ามาเพราะว่า <coughs> ถูกคือถูกไม่ถูกเราก็บอกว่าไม่ถูกเนาะเราไม่โกหกกันนะพี่น้อง ถ้าโกหกอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ สิบกว่าปีอ่ะเขาออกอะไรเราไม่สนหรอกค่ะอาจารย์ไม่สนเลยอาจารย์ไม่มีไม่ไม่ไม่มู ไม่มีสายมูไม่ได้เป็นสายมูอะไรกับใครคือออกเลขของอาจารย์คำนวณเท่านั้น นะถ้าเชื่อสูตรคำนวณก็เข้ามาเพราะว่าสูตรคำนวณของเราเราทำแบบนี้มาสิบกว่าปีไม่มีพลาดถ้าท่านใดอยากได้สูตรโต๊ดสูตรโต๊ดถามว่ากี่ตัว <coughs> มีพี่น้องคอมเมนต์เข้าไปใน ใน YouTube สูตรโต๊ดเนี่ยมันจะเป็นสามสิบหกหางนะครอบคลุมแต่ได้แน่ๆออกห้า มันจะมีล็อกห้าล็อกสองเนี่ยถ้าออกห้าสองเนี่ยมันจะมีล็อกห้าล็อกสองนะ อ่าถ้าเล่นเล่นน่ะ ถ้ารู้ว่าเลขรางวัลที่หนึ่งคือเลขอะไรเนี่ย ภายในสามตัวได้เงินแน่ๆ ออกสามสิบหกหางถ้าพี่น้องไปเล่นน่ะได้หมื่นกว่าอยู่แล้วเนาะ โต๊ดอ่ะแต่ถ้าตรงๆก็ มหาศาลแหละอ่ะตามนั้น เนาะ อ่ะวันนี้ก็ เวลาก็พอสมควรแล้วสิบกว่านาทีเนาะอาจารย์ก็เวลาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่ได้คุยนานไม่ได้เนาะ ใครอยากอยากได้กาแฟลดความอ้วนเป็นกาแฟผลไม้สามสิบเอ็ดชนิดนะ อ่าเป็นหญ้าหวาน อ่า ไม่มีน้ำตาลเนาะแล้วก็รสเปรี้ยวก็จากผลไม้จากผลไม้ทุกอย่าง ทำให้พี่น้องลดพุงหมาน้อยได้ลด ไขมันใน ในกระเพาะใน ในลำไส้หรือว่าไขมันที่แข็งๆมันอยู่ในส่วนลึกๆของร่างกายเผาผลาญออกมาทานเยอะตัดออกเนี่ยอาจารย์ทานไปตั้งแต่เช้าเนี่ย <coughs> ตื่นขึ้นมาเป็นคนติดกาแฟนะ ตื่นขึ้นมาก็เทแล้วกาแฟแล้วก็เติมกาแฟผงไปนิดนึงเพื่อความเข้มข้นเพราะบางทีเราตื่นแต่เช้านะ ร่างกายมันแบบ ไม่ไหวพี่น้องอืมกาแฟรสชาติดีมากอยู่ตรงไหนก็ได้กลิ่นพี่น้องอร่อยค่ะ ถ้าของไม่ดีจะไม่มานำเสนอนะอันนี้การันตีอร่อยเนาะ ก็สนใจก็ทักมานะตามนั้นแล้วก็ใครอยากเข้า วี ไอ พี โชคดีก็จะได้คุยกันคนเราอ่ะถ้าดวงสมพงกันดวงจะรวยบางทีนะ เออเหมือนเหมือนมีอยู่หลายหลายรายเหมือนกันอาจารย์กำลังก็จะเดินทางแอดแอดมินเกิดปวดท้องเข้าห้องน้ำอาจารย์นั่งรอ มีพี่น้องโทรมาเออได้คุยกันนะ รอบนี้ที่พลาดก็อย่าเสียใจนะใครพลาดก็ รอบนี้ไม่ได้ก็อย่าเสียใจรอบหน้าอาจารย์จะพยายามให้พี่น้องได้รวยส่งท้ายกันเนาะมั่นใจเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกท่านอากาศเย็นก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวทั้งหลายเนาะ ก็ <coughs> สุขภาพหาซื้อไม่ได้ ตื่นเช้ามาตกเย็นมาก็ออกกำลังหน่อยแล้วก็ ไม่ต้องให้ใครพยุงว่ากันเถอะอาจารย์เนี่ยเห็น คนแก่บางทีถามกันอายุเท่าไหร่แล้ว หกสิบกว่าเจ็ดสิบกว่านะเดินกันป้ออันนี้ดีใจแต่บางท่านก็ถือไม้แล้วบางทีห้าสิบกว่าเนาะอันเนี้ยเสียดายเพราะว่าไม่รักตัวเองอาจารย์พูดได้ว่าเขาไม่รักตัวเองห่วงแต่คนอื่น แล้วก็ดูแลตัวเองไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ